สวัสดีครับ ผมลุงเบิร์ดคนติดจิม วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับ ซึ่งเป็น week ที่ หก ของปฏิบัติการกู้ร่างของผม เพื่อนๆบอก อ้าว แล้ว week ที่ สาม สี่ ห้า หายไปไหนนะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าใน week ที่สามเนี่ยผมถ่ายไว้แล้ว แต่ว่าได้บอกเพื่อนๆลงไปในเพจว่า ช่วยลูกตัดต่อวิดีโอของเขาที่เขาทำส่งอาจารย์ของเขานะครับ ที่บ้านมีคอมเครื่องเดียวก็ตามมีตามเกิดต้องช่วยเขาไปก่อนนะครับ พอถึงเวลาที่ตัวเองจะเอางานของตัวเองมาทำปรากฏว่างานเข้านะครับ ต้องไปช่วยภรรยาในการขายของนะครับ ซึ่งในยุคนี้ก็มีเราต้องมีอาชีพที่สอง อาชีพที่สามกันแล้วนะครับทำให้ ไม่มีเวลาที่จะมาทำไอสิ่งที่เราอยากจะทำนะครับ แต่ว่าในภารกิจของการที่เรากำลังจะที่ผมลดความอ้วนให้เพื่อนๆดูว่าถ้าหากว่าเรามีอาการบาดเจ็บมีข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเรายังสามารถที่จะทำมันได้อยู่หรือเปล่านะครับ วันนี้เนี่ยผมจะ อัปเดตให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเวลาแล้วนะครับ ถ้าหากว่าจะรอถ่ายแล้วก็ตัดต่อเอามาเปรียบเทียบอะไรเงี้ยมันจะทำให้ยืดเยื้อไปอีกนะครับ วันนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้ว่าผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูในทุกวันจันทร์นะครับ อัปเดตตั้งแต่วีคศูนย์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าจะแปะตรงไหนของคลิปนะนะครับ ผมจะเอามาให้เพื่อนๆดูวีคศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็เอาไอ้ตัววีคสามด้วย ซึ่งวีคสามเนี่ยเดี๋ยวผมหลังจาก วันนี้เนี่ยลงอันนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะตัดไอ้วีคสามต่อนะครับ แต่จะเอาไอ้ตัวส่วนของวีคสามเนี่ยเอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูก่อนว่า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ข้ามมาหกเลยเนี่ยมันมีความแตกต่างกันชัดเจนขึ้นบ้างหรือเปล่านะครับ ในส่วนของ อาชีพที่สองที่ผมที่มันแบบค่อนข้างที่จะกินเวลานะครับ ซึ่งในวีคที่ผ่านๆมาเนี่ยงานที่เข้ามาผมไปช่วยภรรยาขายของอ่ะไหนๆก็ไหนๆนะครับ ก็ฝากร้านภรรยาไว้ในช่องของตัวเองเลยแล้วกันนะครับ ชื่อร้านว่า Wear My Hat นะครับ ก็คือร้านขายหมวก ถ้าหากว่าเพื่อนๆไปเจอตาม Community Mall หรือว่าในห้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับ ถ้าหากว่าใครเคยสั่งซื้อ พวกเสื้อผ้าหมวกกระเป๋าสานอะไรอย่างเงี้ยในของที่ร้านไม่มีเสื้อผ้านะครับ ถ้าหากว่าใครเคยซื้อพวกหมวกกระเป๋าสานอะไรใน Shopee แล้วรู้สึกว่าแบบผิดหวังกับวัสดุที่ทำนะครับ ก็มาดูของเรานะครับใน ไอ จี Wear My Hat นะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูตามหน้าร้านได้เลยนะครับ ของเราก็สามารถที่จะสั่งทั้งใน ไอ จี ใน ไลน์ My Shop Official Line ได้หมดเลยนะครับ ในส่วนของที่ช่วยภรรยาเนี่ยมันก็กินเวลาในส่วนที่ต้องไปขายเองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ปกติเนี่ยก็จะให้พวกน้องๆไปช่วยขายนะครับ แต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันเป็นบูธที่ออกของ กลุ่มพนักงานในบริษัทเก่าที่ผมได้ทำอยู่เนี่ยเขามารวมกัน ภรรยาก็บอกว่าไหนให้ผมลองเช็คดูว่ามีใครที่รู้จักแล้วไปออกบูธด้วยกันหรือเปล่านะครับ ผมก็ลองสไลด์เช็คเช็คดูนะครับ ปรากฏว่าก็เจอมีพี่ที่เคยทำงานด้วยกันนะครับ แฟนก็เลยบอกว่างั้นถ้าเกิดว่าเรามีคนที่รู้จักก็ไปแล้วกันนะครับยังไงก็เปิดไปด้วยก็ได้คุยไปด้วยนะครับแต่ว่าหลังจากที่ได้ไปลองมาอยู่กันทั้งสัปดาห์เนี่ยปัญหามันก็มีเพราะว่ามันจะต้องมีบางร้านที่ต้องเริ่มไปเปิดตอนเช้ามืดอีกที่หนึ่ง พอไปเปิดเสร็จผมก็ต้องมาเฝ้าร้านนี้แล้วก็คือมีบางวันที่แบบว่า เสร็จจากร้านนี้ตอนช่วงบ่ายตอน สองสามทุ่มก็ต้องออกไปปิดอีกบางร้านนะครับมันก็เลยทำให้แบบ เวลามันรวนไปหมดเลยนะครับเรื่องของการพักผ่อนรวมถึงเรื่องของการที่จะอยากจะมาตัดคลิปของตัวเองนะครับแต่ว่าในสัปดาห์นี้ก็เริ่มซาซาลงไปบ้างแต่อย่างไรก็ตาม คืนนี้นะครับตอนสองทุ่มผมก็ต้องไปปิดอีกร้านหนึ่งปกติแล้วเนี่ยผมชอบที่จะถ่ายคลิปตอน หัวค่ำกลางคืนนะครับเพราะว่าหนึ่งคือมันเงียบแต่ว่าถ้าเกิดถ่ายตอนเช้าเสียงนกถ่ายตอนกลางวันก็เสียงมอเตอร์ไซค์ Grab ไลน์แมนอะไรก็เต็มไปหมดนะครับแต่ว่ามันไม่มีทางเลือกแล้วถ้าไม่ถ่ายวันนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับไม่ได้อัปเดตจะทำให้มันเกิดยืดเยื้อออกไปเป็น week ที่เจ็ด week ที่แปดและกลายเป็นแบบว่าไอสิ่งที่อยากจะทำในปีนี้เนี่ยมันก็จะแบบเหมือนแบบอ่าเสียโอกาสไปนะครับผมก็เลยคิดว่า ช่างมันผมไม่ต้องไปถ่ายในห้องแล้วนะครับก็ถ่ายตรงนี้เลยก็เพิ่งออกกำลังกาย เสร็จ ถ่ายไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวตอนช่วงเย็นๆช่วงหัวค่ำเนี่ยก็ต้องออกไปข้างนอกอีกแล้วไม่มีโอกาสได้ถ่ายในส่วนของอาชีพที่สามเนี่ยตั้งแต่โควิดปีที่แล้วนะครับผมก็ช่วยเพื่อนๆน้องๆรวมถึงพี่ด้วยแนะนำในเรื่องของการออกกำลังกายเรื่องของการดูแลสุขภาพผ่านทางออนไลน์รวมถึง เรื่องของการออกกำลังกายตัวต่อตัวด้วยนะครับแต่ว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมานี้เนี่ยก็งดไปในเรื่องของ การออกกำลังกายแบบตัวต่อตัวก็เหลือแค่ออนไลน์อย่างเดียวก็มีในหลายๆเคสแตกต่างกันไปนะครับส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของอุปกรณ์อะไรนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะไปเข้าฟิตเนสเป็นหลักอยู่แล้วนะครับอาจจะมีเข้าตามหมู่บ้านบ้างหรือว่าอาจจะมีออกกำลังกายที่บ้านในวันที่ไม่ได้ไปฟิตเนสแต่ว่าอุปกรณ์ของเขาอ่ะมันก็พร้อมอยู่แล้วนะครับพวกดัมเบลอ่าบาร์เบล bench press อ่าบาร์เบล bench ที่นอนเนี่ยอาจจะไม่มีนะครับแต่ว่าในส่วนของดัมเบลเนี่ยค่อนข้างที่จะมีครบอยู่แล้วนะครับ สำหรับน้องผู้หญิงถ้าหากว่าคนไหนที่ เพิ่งจะเริ่มมาออกกำลังกายเนี่ยอันนี้ก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าเราแค่บอกว่าให้เขาไปซื้ออันนี้อันนี้มานะครับมันก็ง่ายแต่ว่าบางคนที่แบบไปซื้อมาแล้วก็มีนะครับผมมีน้องคนหนึ่งเขาไปซื้อมาเองตั้งแต่ตอนก่อนที่ผมจะเข้าไปดูแลเขาเนี่ยซื้อมาแบบหนักเกินไปซึ่งไอ้ปัญหาของการซื้อดัมเบลหรือว่าการซื้ออุปกรณ์ออกกำลังที่ค่อนข้างที่จะหนักเกินไปเนี่ยไม่ได้เกิดแค่เฉพาะผู้หญิงผู้ชายหลายๆคนก็เกิดปัญหานะครับบางคนซื้อแบบชอบซื้อลูกแปดโลสิบโลมาเลยนะครับเป็นปัญหาแน่นอนเพราะว่าในบางท่าผมอยากจะบอกว่า ลูก เบาๆอ่ะก็ยังใช้ได้สำหรับบางท่าและหนักแล้วก็ล้าเหมือนกันนะครับเพราะงั้นแล้วก็ผมมองว่าถ้าหากว่าจะเลือกซื้อดัมเบลเนี่ยก็อาจจะเลือกซื้อลูกที่เบาๆไปก่อนไอ้เรื่องของการเลือกซื้อดัมเบลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมมาได้พูดถึงทำคลิปบอกเพื่อนๆไปในปีที่แล้วแล้วล่ะนะครับแต่วันนี้จะมาบอกเล่าถึงเรื่องใหม่ที่ผมเพิ่งเจอมานะครับในเคสใหม่ที่ผมเจอมาเป็น น้องสองคนที่ให้ผมช่วยดูแลพร้อมกันเลยนะครับเขาส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่านะครับเพราะนั้นแล้วช่วงแขนของผู้หญิงหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าก็จะ ระยะน้อยกว่าผู้ชายสั้นกว่าผู้ชายนะครับเวลาที่เขาออกกำลังกายบางส่วนเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่บ้างในส่วนของดัมเบลเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นดัมเบลลูกไซส์ขนาดไหนเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับถึงแม้เราจะซื้อไอ้ดัมเบลแบบปรับน้ำหนักได้ซึ่งดัมเบลแบบปรับน้ำหนักได้เนี่ยแกนมันค่อนข้างที่จะยาวนะครับมันก็สำหรับผู้ชายสรีระผู้ชายไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่าสำหรับผู้หญิงซึ่งปกติผู้หญิงทั่วๆไปอ่ะเขาก็ไม่ซื้อหรอกไอ้ดัมเบลแบบปรับน้ำหนักได้ส่วนใหญ่ก็จะซื้อแบบพวกเป็นดัมเบลยางหรือว่าดัมเบลพลาสติกแต่กรณีที่เขามีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วเนื่องจากว่าคนในครอบครัวของเขาเนี่ยออกกำลังกายอยู่แล้วเพราะนั้นมีอุปกรณ์ค่อนข้างครบถ้วนแล้วเราก็ไปบอกเขาว่าให้ไปซื้ออย่างนี้เพิ่มมันก็จะกระไรอยู่นะครับก็ต้องพยายามที่จะใช้อุปกรณ์อันนั้นอ่ะในบ้านก็พยายามปรับท่าปรับทางให้มันใช้ได้นะครับแต่ว่าผมกำลังจะมาบอกเล่ากับเพื่อนๆถึงอ่าอย่างคนที่ดูในคนติดจิมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายซะส่วนใหญ่นะครับถ้าหากว่าบางครั้งเรามีอุปกรณ์ที่บ้านแล้วเราอยากจะซื้อมาเผื่อให้กับภรรยาแฟนหรือน้องสาวพี่สาวเราเล่นด้วยนะครับแล้วก็มาพิจารณาแล้วกันว่าถ้าหากว่าเราไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆมาเนี่ยเขาจะใช้ร่วมกับเราได้ไหมนะครับวันนี้ผมจะให้ดู ผมจะยกตัวอย่างเรื่องของไอ ระยะของความยาวดัมเบลที่ผมเจอนะที่ผมเจอน้องที่เขาออกกำลังกายกับผมเนี่ย ไอตัวดัมเบล เดี๋ยวผมขอใส่ข้อมือก่อน ช่วงนี้ต้อง save เพราะว่าเดี๋ยวกลับมาเจ็บอีกนะครับ ไอข้อจำกัดของการออกกำลังกายเนี่ยมันก็ถ้าหากว่าเรา อยากจะออกไปได้นานๆนะครับไม่ปล่อยตัวให้เสียรูปร่างได้ก็ ทางที่ดี อย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับ จะให้ดูว่า เนี่ยสำหรับผู้ชายเนี่ยในเรื่องของอย่างเช่นท่าที่ที่ผมเห็นเวลาที่เขาถ่ายคลิปมาให้ผมตัวมาให้ผมดูเนี่ยก็จะเห็นว่าเวลาที่เขาเล่น shoulder press ถ้าเป็นผู้ชายอ่ะมันระยะระยะมันได้อยู่แล้ว ระยะมันได้อยู่แล้วนะครับกลางศอกแต่พอเป็นผู้หญิงอ่ะ ไอช่วงช่วงแขนท่อนบนอ่ะมันก็สั้นกว่านะครับท่อนล่างก็สั้นนะครับพอ เวลาที่เข้ามาเงี้ยมันก็จะทำเวลาที่ลดระดับของแขนลงมาเนี่ยมันทำให้เขาต้องกางออกนะครับซึ่งอาจจะให้ซึ่งอาจจะเกิดแรงเค้นที่บริเวณข้อมือได้นะครับอาจจะบาดเจ็บได้ มันก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งแต่ว่าผมก็แก้ไขโดยวิธีการให้เขาแทนที่จะ shoulder press ด้วยไอตัวบาร์อย่างนี้ก็ให้ใช้ตัว plate แทนซึ่ง plate ของเขาเนี่ยเป็นไซส์ขนาดแบบ สองนิ้วนะครับเป็นแกนสองนิ้วรูมันก็จะกว้างพอที่จะสอดนิ้วเข้าไปได้ถ้าเกิดว่าเป็นไอตัวเล็กๆอย่างผมเนี่ยไอประเภท แกนหนึ่งนิ้วเนี่ยมันก็จะ ใส่นิ้วเข้าไปค่อนข้างยากนะครับก็จะเล่นได้ยากเข้าไปอีกนะครับ มันต่างกันขนาดไหนมันต่างขนาดไหนผมจะให้เพื่อนๆดูอันนี้คือผมใส่ไอตัว ลูก ศูนย์จุดห้า ไว้ สองแผ่นนะครับรวมกับตัวแกนก็ทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยจะประมาณสองกิโลเท่านั้นเองนะครับ จะให้ดูว่า แล้วถ้าเกิดว่าไอตัวดัมเบลตัวที่มัน หนักกว่านั้นเนี่ยมันสั้นหรือยาวกันยังไงนะครับผมจะหยิบให้ดู นี่นี่ให้ดูอันนี้ห้ากิโลนะครับอันนี้ห้ากิโลส่วนนี้ก็ประมาณสองกิโลถ้าเกิดว่ามีเฉพาะแกนเนี่ยก็น่าจะประมาณแค่หนึ่งกิโลเท่านั้นเองนะครับนี่ ซึ่งผู้หญิงอ่ะก็ใช้น้ำหนักประมาณแบบสองกิโลสามกิโลเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะสุดๆแล้วนะครับดูระยะของเขานะ เห็นไหม ความยาวมันมีซึ่งไม่จำเป็นเลยแต่ว่าผู้ชายบางทีบางคนที่เขาแบบใส่ไปจนถึงสิบโลอ่ะมันก็ต้องมีแกนที่ยาวพอที่จะใส่ ไอตัวแผ่นเพิ่มเติมนะครับผมให้ดู ไม่อยากจะยกเลย นี่ไอตัวสิบโลนะครับ ใช้แขนขวานะข้อมือขวาไม่เป็นไรข้อมือขวาแข็งแรง อ่านี่นะครับ ข้อมือซ้ายพิการอยู่นะครับไอตัว ดัมเบลสิบโลเนี่ย ยังสั้นกว่าหน่อยๆเลยนะครับเห็นไหม นะครับแล้วอย่าบอกว่าเวลาที่เกิดว่าบางคนเล่นที่บ้านนะผู้ชายเล่นที่บ้านเนี่ย เวลาที่เราเล่นไอตัวดัมเบลที่หนักๆอ่ะ มันก็ต้องมาวางที่หัวเข่าใช่ไหม นะครับไอตัวดัมเบลแบบนี้มันก็วางได้แล้วล่ะแต่คิดดูว่าอย่างเงี้ย ปาก <laughs> เจาะเข้ามานะครับผมว่ามันก็ลำบากทั้งผู้ชายผู้หญิงนะใครจะซื้อ ก็ให้คิดดีๆพิจารณาเรื่องพวกนี้ก่อนนะครับบางทีมันเหมือนจะคุ้มไงว่าแบบซื้อมาแค่ชุดเดียวใช้ได้หลากหลายน้ำหนักนะครับแต่ปรากฏว่าใช้มาแล้วมันก็ใช้ไม่ได้เต็มที่นะครับไอ้ที่มีอยู่นี่ก็ขึ้นสนิมแล้วนะครับ ใครซื้อมาแล้วก็ ราคาก็ขายได้ครับขายได้ ชั่งกิโลขาย <laughs> ไม่ใช่นะครับ ถ้าจะขายนะมันก็ผมว่า ไปขายตามในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็เสียค่าส่งเพราะว่าตัวมันหนักใช่ไหมอย่างผมมีชุดห้าสิบกิโลอ่ะมันก็หนัก พูดแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปโพสต์ขายลงในกลุ่มเขาเรียก กลุ่มถนนแถวบ้านหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะมีคนสนใจนะขายสักครึ่งราคามารับไปเพราะว่านี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้มานานแล้วนะครับ นี่อ่าแล้วก็มีไอ้ดัมเบลอีกประเภทหนึ่งดัมเบลประเภทหนึ่งเป็นพลาสติกอย่างนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหมาะผู้หญิงแต่ว่าไซส์เนี้ยนี่นี่เลยแบบที่น้องผู้หญิงคนแรกที่ผมดูแลให้นะ ก็ สี่กิโลเท่ากันสีเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน ตัวมันก็หนักเกินไปอยู่แล้วนะครับคิดดูว่าถ้าผู้หญิงซื้อ ตัวที่เบากว่านี้เพราะนั้นมันก็จะสั้นกว่านี้การเล่นของเขาก็จะสะดวกมากกว่านะครับถ้าเป็นดัมเบลยาง ยิ่งง่ายเลยอันนี้สั้นๆสบายๆอย่าคิดว่าไม่ได้ใช้นะครับอย่างผมเนี่ยช่วงช่วงนี้ ยังต้องใช้อยู่เลยนะครับก็ถือว่ามีประโยชน์ใช้ได้ตลอด สำหรับใครที่ ตั้งใจซื้อมาแล้วใช้ให้คุ้มการใช้คุ้มคือไม่ได้ใช้แค่เพียงคนเดียวนะครับก็ให้คนในครอบครัวได้ใช้ด้วยบางคนอาจจะชวนคุณพ่อคุณแม่มาใช้เพราะนั้นแล้วการซื้อดัมเบลที่มีความปลอดภัยการซื้ออุปกรณ์ที่มีความปลอดภัยเนี่ยเราก็ต้องเอามาประกอบการพิจารณาด้วยนะครับเพราะว่าผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ไปยิมกันอยู่แล้วอุปกรณ์ที่บ้านก็มีไว้เหมือนกับขาดเหลือหรือว่าไม่มีเวลาจริงๆนะครับส่วนคนที่เขานานๆที่จะไปอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าภรรยาเนี่ยถ้าหากว่าเรามีอุปกรณ์ที่เขาพร้อมใช้ได้เนี่ยที่บ้านมันก็จะดีนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะ ก่อนที่จะ เลิกคลิปนี้ไปผมจะไม่ได้แบบตัดต่ออะไรมากนะครับอยากให้รีบลงเพื่ออัปเดตรูปร่าง น้ำหนักวันนี้ไม่ได้ชั่งให้ดูไม่ได้เอาเครื่องชั่งออกมานะครับถ้าชั่งก็ต้องชั่งในห้องเนาะนะครับให้ดูว่ากล้ามเนื้อช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง น้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้าประมาณเจ็ดเกือบเจ็ดสิบแปดนะครับ ลงมาถามว่าลงมาจากตอนสัปดาห์แรกเลยเยอะไหม สัปดาห์แรกก่อนที่จะเริ่มลดน้ำหนักเนี่ยเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบอะไรนะ แปดสิบสองจุดแปดใช่ไหมครับตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบแปด น้ำหนักลงมาประมาณ สี่ห้า โลซึ่ง อย่างที่บอกว่ามันมันค่อนข้างช้านะใครที่ออกกำลังกายด้วยการเวทเทรนนิ่งไปด้วยและมีโอกาสได้ cardio และคุมอาหารที่ดีนะ เร็วมากนะครับส่วนผมเนี่ยมีข้อจำกัดก็เดินกันไปนะครับเล่นเวทก็เล่นเบาๆแล้วก็คุมอาหารให้ดีแล้วกันนะครับถ้าใครที่แบบเพิ่งเริ่มต้นก็อย่าหลุดบ่อยนะครับถ้าใครแบบค่อนข้างที่จะแบบ ควบคุมจิตใจได้แล้วก็อย่าหลุดเลยดีที่สุดนะครับเดี๋ยวมาดูรูปร่างกันวันนี้ ผมไม่ได้ไม่อยากจะบีบแบบไขมันนะอายนะครับให้ดู ว่ากล้ามเนื้อในช่วงที่ตอนนี้ผมข้อมืออย่างคุณหมอบอกว่าสามารถที่จะออกกำลังกายได้แล้วนะครับก็ ผมก็เริ่มแบบ ใส่ข้อมือหยิบดัมเบลลูกห้าโลมาออกกำลังกายบ้างนะครับผมก็รู้สึกว่าแบบรู้สึกว่าแบบอ่ากล้ามเนื้อกลับมาไม่ได้กลับมาหรอก <laughs> มันรู้สึกเหมือนแบบมันฟูขึ้นในระดับหนึ่งนะครับแต่จะให้แบบเหมือนเดิมเนี่ยก็คงจะค่อนข้างยากเพราะว่าไม่ได้เข้าฟิตเนสเลยนะครับเล่น เล่นก็ง่อยๆอยู่ที่บ้านเออแล้วเดี๋ยว เนี่ยช่วง สิ้นเดือนนี้โอ้โหนัดกับเพื่อนไป ทะเลไปพัทยานะครับ ต้องรีบทำหุ่น ช่วงนี้เออผมจะให้ดูเดี๋ยวเพื่อที่เพื่อนเห็นเนี่ยในตัวของวีคที่สามเนี่ยเพื่อนจะเห็นว่า รูปร่างมันไม่ค่อยต่างมากจากวีคแรก นะครับผมก็เลยเพิ่ม cardio ในส่วนของเดือนที่สองเนี่ย ตั้งแต่วีคที่ สี่เป็นต้นมาเนี่ยนะครับผมก็เพิ่มการ cardio เป็นวันละหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับแต่ว่าเนี่ยเพิ่งนัดกันกับเพื่อนว่าจะไปพัทยากันเพราะนั้นแล้ว ก็มีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะที่แบบว่าออกกำลังกายเขาเป็นคนแนะนำผมในการออกกำลังกายเนี่ยซึ่งหุ่นเขากำลัง lean ดีอยู่เลยนะครับผมก็จะทำหุ่นอ่ะเผื่อไปถ่ายรูปสวยๆกับเขาบ้างนะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องเร่งมือไม่ไม่ได้เร่งมือนะครับต้องเร่งตีน <laughs> โทษทีต้องเร่งเท้าในการที่จะ cardio นะครับ จากที่เมื่อกี้บอกไปว่า ตั้งแต่ week สี่มาผม cardio วันละหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีใช่ไหมนะครับอันนี้ผมตั้งใจวันละหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีไปเลยนะครับสำหรับการเดินอย่างเดียวนะครับเพื่อที่จะเร่งเอาไขมันออกให้ทันไอช่วงสิ้นเดือนมีนานี้นะครับที่จะไปพัทยากับเพื่อนนะครับและเดี๋ยว ถ้าหากว่ามีเวลา ผมก็จะถ่ายให้มันแบบเต็มๆกว่านี้พร้อมกับชั่งน้ำหนักให้ดูในห้องนะครับ สำหรับวีคหกนี้ผมก็จะเอาคลิปนี้ลงก่อนวีคที่สามนะครับแล้วเดี๋ยววีคที่สามจะตามมาซึ่งจะดูว่ามันค่อนข้างรูปร่างมันค่อนข้างซอฟต์มากเลยขนาดผ่านไปสามสัปดาห์แล้วนะนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับกับผมลุงเบิร์ดคนติดจิมครับ